ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคน สวัสดีแฟนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ ก็หลังจากสงกรานต์เสร็จนะครับ ก็มาพบกับผมช่องแทนคุณรถดั้มงอแงนะครับ มาดูรถแมคโครHITACHI 200 รุ่นหนึ่งขุดสระนะครับ ก็วันนี้ได้ข่าวว่าพายุจะเข้านะครับ ฝนจะตก แต่ว่าตอนนี้อากาศร้อนมากเลยนะครับทุกคน ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้รับอัปเดตคลิปวิดีโอลงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ายุ่งนะครับ ก็นานๆเจอกันทีนะครับ ก็ยังอยู่กับ รถขุดHITACHIเช่นเคยนะครับสำหรับช่องผมนะครับ ทำงานไปเรื่อยๆนะครับ ไม่เร่งไม่รีบนะครับ ก็ รถราคาประมาณนี้นะครับจะเอาอะไรมากมายนะครับทุกคน ก็ปีนี้ยังไม่ใช่ซ่อมอะไรนะครับ เปลี่ยนแค่ไฮดรอลิก แล้วก็มันเครื่องของเหลวนะครับ <coughs> ล้างมาใหม่ สีสันก็จะสวยขึ้นนะครับ หลังจากมีงานมา4 เดือนนะครับเพิ่งได้ล้าง วันสงกรานต์นะครับ <coughs> บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่น้ำท่วมนะครับ จะติดกับฝั่งแม่น้ำชีนะครับ โอ้อากาศร้อนมากเลยนะครับ ช่วงนี้แมคโครไม่ได้ออกงานเท่าไหร่นะครับ ก็แปลดีที่การค้าขายรถบรรทุกนะครับ เมื่อวานเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพนะครับ ก็ผิดหวังเช่นเคยนะครับ สระลูกนี้ก็กว้าง 7 เมตร ยาว 30 นะครับ แล้วก็ลึกเมตร50นะครับ สระลูกนี้เป็นดินทามนะครับดินร่วนนะครับ ขุดง่ายนะครับแต่งง่าย ใครที่สนใจขุดสระถมที่นะครับหรือว่าต้องการ เช่าแมคโครรถ6ล้อรถไถนะครับหรือว่า สนใจจะซื้อจะขายรถบรรทุก10ล้อนะครับ ก็ติดต่อผมมาได้นะครับที่ 0807579734 นะครับ หรือว่าจะขายแมคโครนะครับ ก็ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับหรือว่าจะติดต่อมาทาง Facebook ที่ช่อง อุมิโนะรถดั้มงอแงนะครับ หรือว่าจะติดต่อผ่านไลน์ก็ ติดต่อมาที่เบอร์นะครับ 0807579734 นะครับ แอดไลน์มาแล้วก็จะขึ้นว่าฝันที่เป็นจริงกรุ๊ปนะครับ รับซื้อขายรถบรรทุก6ล้อ10ล้อนะครับหรือว่าแมคโครนะครับ ก็อยู่กับตาต้านะครับ ขอเงินบ่อยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ขอเงินนะครับเบิกเงินบ่อยนะครับ คลิปนี้ขอยาวๆสัก7 นาทีก็แล้วกันนะครับ เพราะว่านานๆจะได้ถ่ายที ถ้าบอกขายล้านหนึ่งเนี่ยจะมีคนสนใจไหมครับ คันนี้ก็สภาพก็ทำงานตลอดนะครับ มีรั่วซึมอยู่นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเสร็จฤดูกาลจะเอื้อนช่างมา ทำการซ่อมนะครับเก็บตรงที่รั่วซึมนะครับ เครื่องแน่นนะครับ รถทำงานปกติทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่ซื้อมา2ฤดูกาลนะครับไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับสำหรับรถคันนี้ ปีที่แล้วลูกสูบแตกนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ก็ไปซ่อมมาหมดไปเกือบ 60,000 นะครับ <coughs> ปีที่แล้วนี่ใช้งานหนักนะครับ ปีนี้งานจะเบานะครับ เพราะว่างานขุดสระมาเยอะนะครับทุกคนก็ไปเรื่อยๆนะครับ ผมรับประกันนะครับใครถ้าได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังนะครับ คันนี้เอกสารเล่มทะเบียนนะครับทุกคน นี่ครับสภาพสวยๆครับ ฝากระโปรงเครื่องที่เห็นเอาออกนี่ไม่ใช่ว่าความร้อนขึ้นนะครับ ทุกคน ก็มันไม่มีขาอะไรนะครับเขาเรียก ขาค้ำฝากระโปรงนะครับ เพราะว่า ไม่รู้เป็นอะไรครับ มันมาอย่างนั้นนะครับ ก็เลยเวลาทำความสะอาด เวลา เป่าฝุ่นเป่าอะไรเวลาล้าง มันทำยากนะครับ มันต้องมีคนหนึ่งไปยกไว้นะครับ ก็เลยเอาออกนะครับ โนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ นอกจากถ่ายคลิปรถขุดขุดสระนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็ฝากกดตามที่ช่องแทนคุณรถดั้มงอแงด้วยนะครับ สวัสดีครับ